เจ็ดปีแล้วสินะที่เองยังไม่มีผัว ชอบใครรักใครเขาไม่รักเองเขาก็หลอกฟันเขามาจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วเขาก็หนี ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะพ่อหมอ
เอาลายมือมาดูหน่อย ข้าพอจะรู้แล้ว เองเอานี่ไป ว่านร้อยผัวเจ็ดป่าช้าต้มกินสามวันสามคืน แต่เองต้องต้มตอนเที่ยงคืนห้าสิบสี่นาทีนะเว้ยและที่สำคัญ เองอย่าใช้ผิดวิธีไอ้ด้านเนี้ยพอทนได้แค่อักเสบแต่ด้านเนี้ยถึงตายเลยนะเข้าใจไหมเอารับไป เอาคิวต่อไปมามา เอามึงมาทำไม ที่นี่เขาไม่รับผู้ชาย ยังไม่ไปอีกไป เออ